วันนี้เรามาคุยกันเรื่องกองเวียดนามนะครับผมช่วงที่ผ่านมาใครถ้าติดตามพวกกองหุ้นเนี่ยเวียดนามน่าจะเป็นตัวหนึ่งที่อยู่ในเรดาร์ของทุกๆท่านนะครับว่าเป็นตัวหนึ่งที่ปีนี้ก็ยังพุ่งแรงต่อเนื่องนะครับพุ่งตั้งแต่ตอนปี 2020 ปีโควิดนะครับมีย่อตัวบ้างแต่ก็ยังขึ้นต่อได้เรื่อยๆนะครับผมก็ต้องบอกว่าตัวเวียดนามเนี่ยเป็น asset หนึ่งนะครับผมที่ performance เนี่ย year to date ปีนี้ก็เป็น2รองจากตัวอินเดียนะครับแล้วก็ช่วง1เดือนที่ผ่านมาเนี่ยก็ยังเป็นบวกได้นะครับขณะที่หลายๆ asset ที่เป็นหุ้นเนี่ยก็ติดลบกันนะครับผมแล้วก็ถ้าใครติดตามทางทีมงานเราที่อัปเดตอยู่สม่ำเสมอเนี่ยเราก็จะเจอสไลด์หน้านี้กันบ่อยๆนะที่พูดถึงระดับราคานะครับที่ไอเดียหลักๆเราจะบอกว่าเอ๊ะฝั่ง develop market เนี่ยเป็นฝั่งที่มีการฉีดวัคซีนค่อนข้างโอเคนะขยายตัวอย่างมั่นคงแต่ฝั่ง emerging market เนี่ยก็เป็นฝั่งที่มีระดับราคาน่าสนใจนะครับผมแต่ไม่ใช่ emerging market ทุกเจ้าจะมีระดับราคาที่ดีนะครับอย่างอินเดียเนี่ยเป็นตัวหนึ่งที่หุ้นขึ้นแรงในปีนี้แต่เรามักจะบอกว่าระดับราคาเขาเนี่ยค่อนข้างแพงนะครับขณะที่เวียดนามเนี่ยจะเป็นอีกภาพหนึ่งเลยนะครับเป็นประเทศหนึ่งที่ ราคาปรับตัวขึ้นแรงแต่ระดับราคายังอยู่ในระดับที่น่าสนใจอันนี้ดูจากตัว PE นะครับผมถามว่าทำไมถึงเป็นอย่างนั้นเพราะว่าส่วนหนึ่งเนี่ยก็ต้องบอกว่าการประมาณการขยายตัวของหุ้นเวียดนามเนี่ยยังมีความน่าสนใจอยู่นะครับตัว earning เขานะครับผมก็มีการประมาณการโดย Bloomberg นะครับปีหน้าก็ปีนี้ปีหน้าก็ยังมีโอกาสขยายตัวได้อย่างรุนแรงต่อนะครับผมคำถามที่ตามมาคือก็ต้องดูแหละว่า ประเทศเวียดนามเนี่ยมันมีอะไรให้ขยายตัวเศรษฐกิจมันมีพื้นฐานที่น่าสนใจยังไงวันนี้ก็จะมาพูดคุยกันนะครับก็ต้องบอกครับว่าภาพการขยายตัวของเวียดนามเนี่ยส่วนหนึ่งถ้าเราไปดูตัวเลขเศรษฐกิจเขา GDP เนี่ยเราก็จะพบแล้วว่าในกราฟนี้จะบอกว่าเขาก็มีการประมาณการครับโดยทาง Bank of America เขาประมาณการตัวเลขมาว่าตัว GDP ของเวียดนามเนี่ยในระยะ 2-3 ปีข้างหน้าเนี่ยยังมีความน่าสนใจอยู่นะครับผมก็ตัวเวียดนามถ้าอยู่กราฟซ้ายบนเนี่ยมันจะเล็กนิดนึงนะฮะคือไอตัวซ้ายสุดนะครับผมแท่งสีฟ้าเนี่ยที่เป็นแท่งกลางเนี่ยคือของช่วงปี 2020-2021 นะช่วงปี 2 ปีเนี่ยก็ต้องบอกว่ายังอยู่ใน moment ของการขยายตัวทั้งที่เป็นปีโควิดนะครับผมมีโควิดในปี 2020 นะฮะ 2021 โควิดก็ยังไม่จางหายไปไหนนะฮะก็พบว่าไอตัว GDP ของเวียดนามเนี่ยไอแท่งสีฟ้าตรงกลางเนี่ยก็ยังอยู่ระดับการขยายตัวค่อนข้างน่าสนใจนะครับผมแล้วก็ในระยะถัดไปปี 2022-23 ก็ยังประมาณการว่าไอ้ GDP เวียดนามเนี่ยมีโอกาสขยายตัวค่อนข้างเป็นตัว top เลยในเอเชียนะครับผมแล้วก็ถ้า scope เล็กลงมาดูในตัวส่วนของภูมิภาคอาเซียนก็ต้องบอกว่าไอแนวโน้มทิศทางการขยายตัวของ GDP เวียดนามเนี่ยค่อนข้างโดดเด่นเลยเมื่อเทียบกับชาวแก๊ง AEC ร่วมใจบ้านเรานะฮะก็เลยบอกว่าเวียดนามเป็นตัวหนึ่งที่มีตัวเลข GDP น่าสนใจนะครับผมถามให้เห็นภาพมากขึ้นแล้วทำไม GDP มันมาจากไหนมันมีโอกาสขยายตัวดีเด่นมาจากไหนทั้งที่เวียดนามก็เป็นประเทศที่ไม่ได้ใหญ่มากนะขนาดพื้นที่ก็อาจจะใกล้เคียงไล่เลี่ยกับไทยซะด้วยซ้ำนะครับผมแต่ว่าประชากรเขาแอบเยอะกว่าเราด้วยนะเขามีประมาณ90กว่าล้านคนนะครับ ก็ต้องบอกว่าตัวเวียดนามเนี่ยมี key สำคัญที่เป็นตัว boost GDP ก็คือเรื่องราวของการที่มีเม็ดเงินลงทุนจากต่างชาติเนี่ยไหลเข้ามาอย่างต่อเนื่องครับผมเราเรียกว่า FDI นะครับ Foreign Direct Investment นะครับผมที่ไหลเข้าเวียดนามอย่างต่อเนื่องจนเขากล่าวกันว่าเวียดนามเนี่ยกำลังก้าวไปสู่การเป็นประเทศที่เป็นฐานการผลิตของโลกนะครับเป็นแหล่งผลิตอะไรต่างๆของโลกเนี่ยมากมายเลยถามว่าแล้วนานาประเทศเห็นข้อดีอะไรในตัวเวียดนามถึงมองว่าเออ ฉันไปลงทุนในเวียดนามดีกว่าเวียดนามเนี่ยเป็นประเทศที่น่าเอาเงินเข้ามาเป็นลงทุนสร้างโรงงานสร้างฐานการผลิตก็ต้องบอกว่าเวียดนามเนี่ยมีปัจจัยหนุนหลายๆเรื่องครับที่หนุนตัวธุรกิจกันครับว่า มันทำให้ดึงดูดเม็ดเงินลงทุนต่างชาติครับอย่างเรื่องหลักๆเลยคือเรื่องของค่าแรงต้นทุนครับคนจะลงทุนทำธุรกิจเนี่ยเขาก็ต้องคำนวณเรื่องต้นทุนใช่ไหมครับผมต้นทุนค่าแรงในเวียดนามต้องบอกว่าค่อนข้างถูกนะครับผมอีกอันหนึ่งคือไอ้คนที่มาทำเป็นแรงงานเนี่ยก็อยู่ในเกณฑ์ที่เขาเรียกว่าเป็นเกณฑ์อายุที่อยู่ไปทำงานค่อนข้างเยอะแล้วปัจจุบันเราก็จะยินเรื่องของไอ้ตัว aging society ค่อนข้างบ่อยหลายๆประเทศเนี่ยเริ่มกลายเป็นสังคมผู้สูงอายุแต่ว่าเวียดนามเนี่ยยังค่อนข้างต้องใช้เวลากว่าจะถึงจุดๆนั้นนะครับผมฉะนั้นเนี่ยเรื่องของแรงงานมีความน่าสนใจนะครับผมต้นทุนก็ถูกนะครับผมและในเรื่องของตัวหนึ่งที่เป็นการรวมกลุ่มเสรีทางการค้าครับ RCEP CPTPP นะครับที่เป็นตัวช่วยหนุนให้เศรษฐกิจเวียดนามเนี่ยมีโอกาสค้าขายกับนานาประเทศเนี่ยได้ง่ายมากขึ้นกำแพงภาษีเบาบางลงนะครับผมมันทำให้เป็นเรื่องที่ผสมรวมกันแล้วทำให้การขยายตัวของ GDP เวียดนามเนี่ยมีความน่าสนใจนะครับผมแล้วก็ต้องบอกว่าไอ การขยายตัวของ GDP เนี่ยส่วนหนึ่งเนี่ยมันก็มาจากเรื่องของ manufacturing หรือการขยายตัวภาคการผลิตใช่ไหมครับผมก็ต้องบอกเขาว่าไอ้ manufacturing เนี่ยถ้าคิดเป็นสัดส่วนของ GDP เนี่ยไอ้กราฟซ้ายล่างเนี่ยเราก็ต้องบอกเขาว่ามันยังเป็นสัดส่วนไม่เยอะนั่นแปลว่าตัว manufacturing เนี่ยยังมีโอกาสขยายตัวได้ต่อในประเทศเวียดนามฉะนั้นเนี่ย โอกาสการเติบโตน่าสนใจเม็ดเงินลงทุนหลังคาดไหลเข้าต่อเนื่องยังมีรูมให้เติบโตทำให้ภาพของเวียดนามเนี่ยเราจะกล่าวสรุปว่าเป็นเขาเป็น rising star of Asia นะครับผมเป็นประเทศหนึ่งที่มีความน่าสนใจสูงนะครับผม อย่างอันนี้เนี่ยเขาก็จะมาดูกันครับว่าไอ้ความเป็นฐานการผลิตของโลกเนี่ยตัวเวียดนามเนี่ยครับผม ตัวเวียดนามเนี่ยมันไอเม็ดเงินที่ไหลเข้ามาเนี่ยมันไปอยู่ในส่วนไหนบ้างก็ต้องบอกว่าไอเม็ดเงินที่ไหลเข้า FDI ที่ไหลเข้าเวียดนามเนี่ยส่วนใหญ่เลยเนี่ยก็ไหลเข้าเรื่องของ manufacturing การผลิตรองลงมาก็คือเรื่องของ utility ที่เป็นสาธารณูปโภคต้องบอกว่าเวียดนามเนี่ยสองภาพเนี่ยเป็นภาพใหญ่ๆที่ยังมีรูมให้เติบโตและจะมีเงินลงทุนไหลเข้าค่อนข้างสูงนะครับผมเรื่องของการผลิตไฟฟ้าการอะไรเนี่ยสาธารณูปโภคเนี่ยเวียดนามยังมีรูมให้พัฒนาต่อได้อีกไกลนะครับผม ทำให้บอกว่ามันมีหลาย ๆ เรื่องให้เวียดนามเนี่ยยังลงทุนต่อได้ยังขยายตัวต่อไปได้นะครับผมอันนี้ก็เป็นเรื่องที่เกริ่นไปแล้วนะครับเรื่องของแรงงานเวียดนามเรามีจุดเด่นแล้วต้นทุนต่ำ เรื่องของโครงสร้างประชากรผู้สูงอายุเนี่ยปัจจุบันเนี่ยอายุเฉลี่ยของแรงงานชาวเวียดนามเนี่ยทั้งหมด คนเวียดนามเนี่ยประเทศเวียดนามเนี่ยมีประชากรทั้งหมด98ล้านคนเกือบจะ100ล้านแล้วมากกว่าไทยนะครับผมแต่ว่าอายุเฉลี่ยโดยรวมเนี่ยอยู่แค่ราวๆ30ปีเท่านั้นเองครับ30-32 ปีนะครับผมก็เลยมองว่ามันยังมี time frame อีกระยะใหญ่ๆเลยกว่าจะเข้าสู่ภาวะสังคมผู้สูงอายุอย่างเต็มขั้นนะครับผมในเวียดนามเนี่ยก็เป็นตัวหนึ่งที่ดึงดูดเม็ดเงินจากต่างชาติเข้ามานะครับผมแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่เป็นเรื่องที่มากดดันตลาดหุ้นจริงไม่ได้กดดันแค่เวียดนามกดดันกันไปทั่วโลกนะแต่เวียดนามเนี่ยถ้าไปดูสถานการณ์โควิดในเวียดนามก็ต้องบอกว่าตอนนี้มีทิศทางที่ค่อนข้างคลี่คลายขึ้นชัดเจนนะครับผมตัวเลขผู้ติดเชื้อเนี่ยก่อนหน้านี้เหยียบหลัก10,000 15,000ไปถึงตอนนั้นตอนนี้เนี่ยทรงเขาเนี่ยลงมาเหลือราวๆประมาณ 3,700 คนต่อวันนะครับผมก็แนวโน้มการติดเชื้อโควิดในเวียดนามเนี่ยดีขึ้นนะครับผมติดเชื้อต่อรายวันเนี่ยน้อยลงนะครับผมเมืองหลวงโฮจิมินห์นะครับผมก็มีการกลับมาคลายล็อกดาวน์นะครับเปิดห้างเปิดร้านอาหารนะครับผมแต่เขาก็มีมาตรการในการควบคุมนะครับอย่างห้างสรรพสินค้าร้านอาหารเนี่ยคนจะมาใช้บริการได้ต้องมีประวัติการฉีดวัคซีนอย่างน้อย2โดสก่อนนะครับผมก็มีการควบคุมโควิดอยู่ของเขานะครับผมหรืออย่างในโซนอุตสาหกรรมเนี่ย อ่านผิดขออภัยนะครับดองในกับบินเซืองเนี่ยครับผมก็กลับมาเปิดดำเนินการอีกครั้งนะครับผมก็มองว่าเวียดนามเนี่ยทิศทางโควิดก็ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับผม เลยเป็นอีกตัวหนึ่งที่ทำให้แนวโน้มในระยะถัดไปเนี่ยมีความน่าสนใจ นะครับผมแล้วก็ถ้าไปดูในเรื่องของตัวตลาดหุ้นบ้างเนี่ยเราจะมีเกริ่นกันไว้แล้วเวียดนามที่เราบอกว่าระดับราคาถูกโอกาสการเติบโตสูงถ้าเรามาพลอตเป็นกราฟแต่ละประเทศเนี่ยเราจะเห็นครับว่าไอ้แกนตั้งเนี่ยคือตัว PER นะครับPE ratio นะครับผมเป็นระดับราคานะอยู่สูงๆเนี่ยคือแพงนะฮะอินเดียเนี่ยไปไกลมากแล้วนะขณะที่เวียดนามเนี่ยระดับราคาค่อนข้างถูกเลยทีเดียวนะครับผมขณะที่แกนนอนเนี่ยไปทางขวาเนี่ยคือตัว earning ครับผม EPS ครับโอกาสการเติบโตฉะนั้นเนี่ยถ้าดูแล้วเนี่ยเราจะเห็นชัดเลยว่าเวียดนามเนี่ยเป็นประเทศที่ตลาดหุ้นเขาเนี่ยมีโอกาสการเติบโตดีแต่ราคาน่าสนใจนะครับเป็น2ปัจจัยที่ช่วยสนับสนุนว่าทำไมเวียดนามถึงยังคงมีความน่าสนใจอยู่ระดับราคาตลาดหุ้นปรับตัวขึ้นต่อเนื่องตั้งแต่ต้นปีโดดเด่นเป็นที่2รองจากอินเดียแต่ถามว่าแพงไปไหมก็ต้องบอกว่ายังอยู่ในระดับราคาที่ไม่แพงนะครับผมเป็นสินทรัพย์หนึ่งที่น่าเข้าลงทุนนะครับผม ฉะนั้นเมื่อเราได้คำตอบแล้วล่ะว่าโอเคเวียดนามมีโอกาสการขยายตัวนะ GDP มีโอกาสเติบโตจากเม็ดเงินลงทุนต่างชาติโครงสร้างประชากรดีบาบาบาถามคือแล้วจะลงทุนกองทุนไหนดีกองทุนเวียดนามมีกี่กองกองไหนดีกองไหนเด็ดแต่ละกองแตกต่างกันอย่างไรวันนี้เราจะมาสแกนกองทุนเวียดนามไปด้วยกันนะครับผมก็ถ้าเราเอามากางเนี่ยปัจจุบันเนี่ยกองเวียดนามเนี่ยมีอยู่ที่ออกมาแล้วเนี่ย6กองและน้องใหม่ของทางบัวหลวงชื่อกอง B เวียดนามเนี่ยกำลัง IPO อยู่ช่วง 14-20 ตุลานี้นะครับวันนี้ก็ 19 แล้วนะครับผมจะหลุดช่วง IPO อยู่แล้วนะครับผมเรามากางดูกันครับว่าเอ้ยถ้าเอาข้อมูลจาก Fund Fact Sheet คร่าวๆเนี่ยมาเรียงกันเนี่ยของแต่ละที่แต่ละเจ้าเนี่ยแก๊งเวียดนามเนี่ยเจ้าไหนน่าสนใจ เจ้าไหนมีจุดเด่นด้านอะไรนะครับผมก็ เราจะเห็นว่าในหน้านี้มันก็จะมีพวกข้อมูลเรื่องของ inception date เราก็จะพอจะรู้แล้วว่าเจ้าไหนเนี่ยมาก่อนนะครับคนที่มาก่อนแรก ๆ เลยเป็นผู้ตั้งต้นเนี่ยการตั้งกองเวียดนามเนี่ยก็จะเป็นของ Principal VNEQ นะตั้งมา 2017 นะครับผมแล้วก็มีการวิ่งไล่ไล่ตามมา B เวียดนามเนี่ยอาจจะมาช้ากับเพื่อนหน่อยแต่ก็มานะครับผมทีนี้ถ้าเราไปดูในเชิงของ policy นโยบายลงทุนเนี่ยมันจะค่อนข้างหลากหลายลายตานิดนึงนะตัวหนังสือเยอะนะแต่ถ้าถามเป็นไอเดียหลักๆเนี่ยเราจะพอบอกได้อย่างนี้ครับว่าทั้งหมดของกองเวียดนามทุกๆกองเนี่ย7กองเนี่ยเป็นการทุนสไตล์ Active Fund ครับก็คือมุ่งพยายามเอาชนะตัวดัชนีตลาดหุ้นเขานะครับผมแล้วก็แต่ละเจ้าเนี่ยก็จะมีกลยุทธ์ในการไปคัดเลือกมาแหละว่าฉันจะลงทุนหุ้นเวียดนามเนี่ยไปยังไงไปในทรงไหนนะครับผมแต่เด่นๆเนี่ยเราพอจะแบ่ง ทุกๆอันเนี่ยจะเหมือนกันก็คือเขามีนโยบายที่ไปลงทุนในกองทุน fund house ต่างประเทศเนี่ยได้หลายกองนะครับผมเป็น fund of fund นะครับส่วนใหญ่เนี่ยถ้าไปกาง fact sheet เนี่ยเขาจะเขียนคล้ายๆกันแหละว่าลงทุนในหลักทรัพย์ที่เป็นหลักทรัพย์ที่เกี่ยวข้องกับประเทศเวียดนามนะอาจจะเป็นลงทุนโดยตรง อาจจะเป็นลงทุนผ่าน ETF นะครับผมซึ่งก็ต้องบอกครับว่าเราพอจะแบ่งกลุ่มกันเนี่ยได้เป็น 2 กลุ่มใหญ่ๆครับผมอันนี้แบ่งเองโดยทางทีมงานเรานะครับผมหนึ่งคือมันจะมีกลุ่มหนึ่งครับตั้งแต่ Principal Asset Plus K เวียด B เวียดนามครับที่เราจะเห็นเขาว่าเขาออกตัวว่าสัดส่วนการลงทุนส่วนใหญ่เนี่ยจะลงทุนผ่านการลงทุนโดยตรง fund ในประเทศไทยเนี่ยตัดสินใจเลือกหุ้นเวียดนามโดยตรงนะครับผมอย่าง Principal VNEQ เนี่ยเขาก็บอกว่าใช้การลงทุนโดยตรงประมาณ 40% ถึง 90% นะ Asset Plus เวียดเนี่ยลงทุนโดยตรงไม่เกิน 60% นะแต่ก็มีสัดส่วนลงทุนโดยตรงเยอะอยู่นะฮะหรือ K เวียดนามเนี่ยของกสิกรเนี่ยเขาลงทุนโดยตรงเหมือนกัน 40-60% B เวียดนามที่กำลังออกใหม่ก็ออกตัวครับว่าฉันก็จะลงทุนโดยตรงนะประมาณ 60-70% และสัดส่วนที่เหลือจะเป็นการลงทุนผ่าน ETF ที่เป็น fund ต่างประเทศเจ้าต่างๆนะครับผมบางคนใช้ JP Morgan บางคนใช้ VN 30 ETF อะไรก็แล้วแต่กันไปนะครับผมขณะที่อีกกลุ่มที่2เนี่ยอย่างของ UOB KF เวียดของกรุงศรีแล้วก็วันเวียดนามเนี่ย สัดส่วนใหญ่ๆเนี่ยเขาจะลงทุนผ่าน ETF ครับผมจะมีของ KF เวียดเนี่ยที่จัดหนักหน่อยก็คือฉันใช้ ETF หมดเลยไม่มีการลงทุนโดยตรงนะครับหรือวันเวียดก็ส่วนใหญ่ก็เป็นตัว ETF หมดเลยนะครับผมจะมี UVO ที่มีสัดส่วนลงทุนโดยตรงนิดนึงนะครับผมอันนี้เราก็พอบอกได้แล้วว่าเอ๊ะนัยยะของกลุ่มเนี้ยมีกลุ่มที่ฉันไปลงทุนโดยตรงเยอะกว่ากับกลุ่มหนึ่งที่ฉันอาศัย ETF เยอะกว่านะครับผมส่วนในแง่ของการ ป้องกันความเสี่ยงเรื่องอัตราแลกเปลี่ยนเนี่ยอันนี้อาจจะสแกนยากนิดนึงว่าใครป้องกันเหตุความเสี่ยงอัตราแลกเปลี่ยนเท่าไหร่เพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยใน fund fact sheet ทุกๆเจ้าจะบอกว่าฉัน hedge ตามดุลยพินิจนะจะมีของ UOB ที่เขามีวงเล็บมันมาให้เห็นหน่อยว่าฉันตอนนี้ปัจจุบัน hedge อยู่ประมาณ 85% นะส่วนของกรุงศรีเนี่ยนอกจากจะจัดเต็มว่าลงทุน ETF อย่างเดียวแล้วเนี่ยเขาออกตัวเลยว่า hedge ความเสี่ยงอัตราแลกเปลี่ยนเนี่ยไม่น้อยกว่า 90% เนี่ยฉะนั้นถ้าเราไปคุยกับนักลงทุนเราไปชวนขายเขากองทุนเวียดนามเราไปเจอคนที่เขา concern เรื่องอัตราแลกเปลี่ยนกลัวความเสี่ยงเรื่องอัตราแลกเปลี่ยนเนี่ยเราก็พอจะรู้ว่าควรจะเอาไหนไปแนะนำเขา KF เวียดน่าจะตรงใจเขาเพราะว่าป้องกันความเสี่ยงอัตราแลกเปลี่ยนเนี่ยจัดเต็มมากราวๆ 90% นะครับผมแล้วก็ต้องบอกครับว่า กองทุนพวกนี้ต่างประเทศเนี่ยทุกๆกองมันก็จะมีค่าธรรมเนียมที่บางคนจะรู้สึกว่ากองต่างประเทศเนี่ยมีค่าธรรมเนียมที่ค่อนข้างแพงนะครับผมปกติเนี่ยค่าธรรมเนียมการจัดการเนี่ยถ้าเป็นกองทุนหุ้นนะฮะกองทุนหุ้นไทยเนี่ยราวๆ 1% เนี่ยก็คือการกลางถ้า1มากไปถึงค่อนไปทาง2เนี่ยคือแพงนะขณะที่กองต่างประเทศเนี่ยความอัตราไอ ค่าธรรมเนียมการจัดการเนี่ยราวๆ 1.6 เนี่ยเป็นค่าธรรมเนียมเหมือนกับเป็นค่าธรรมเนียมที่หลายๆเจ้าเนี่ยตั้งไว้ใกล้ๆกันนะครับผม 1.6 เป็นความเสี่ยงกลางๆไม่จำเป็นต้องเป็นกองเวียดนามนะครับอย่างกองต่างประเทศอื่นบางทีผมเคยได้ยินคำถามส่งมาเหมือนกันว่าเอ้พีวินเก็บค่าธรรมเนียม 1.6 เนี่ยแพงหรือเปล่าก็ต้องบอกว่า 1.6 เนี่ยเป็นค่าธรรมเนียมที่ไม่ถูกแต่ก็ไม่แพงนะเป็นกลางๆสำหรับความเป็นกองต่างประเทศแต่เราจะเห็นว่าในตารางเนี่ยเราจะเห็นชัดอย่างหนึ่งคือมันจะมีกองของเจ้าหนึ่งที่เก็บค่าธรรมเนียมการจัดการเนี่ยถูกกว่าชาวบ้านคือกองของกรุงศรีนะครับผมเขาก็ออกตัวว่าเขาเน้นลงทุนผ่าน ETF ทั้งหมดนะครับผมแล้วก็ใช้อาศัยการเก็บค่าธรรมเนียมการจัดการที่ค่อนข้างถูกนะครับผมแล้วก็ค่าธรรมเนียมอื่นๆพวกค่าธรรมเนียมนายทะเบียนค่าธรรมเนียมค่าใช้จ่ายอื่นๆเนี่ยรวมๆกันแล้วพยายามเก็บไม่แพงนะ total fee อยู่ที่ราวๆ 1% แค่นั้นเองนะครับผมฉะนั้นเนี่ยนอกจากถ้าเราไปเจอลูกค้าสไตล์ที่กลัวความเสี่ยงเรื่องอัตราแลกเปลี่ยนแล้วเราไปเจอคนที่บอกว่าเฮ้ยผมไม่อยากเจอค่าธรรมเนียมแพงๆนะอยากที่ลงทุนยาวๆค่าธรรมเนียมต่ำๆหน่อยมีไหม KF เวียดอาจจะเป็นคำตอบที่ตรงใจลูกค้าคนนั้นนักลงทุนคนนั้นนะครับผมขณะที่ front end fee ค่าการลงทุนขาเข้าเนี่ยที่เขาตีหัวเราเวลาเราเข้าลงทุนเนี่ยส่วนใหญ่จะเก็บราวๆ 1.5 ใกล้ๆกันนะครับผมมีแพงหน่อยก็วันเวียดเก็บ 1.6 นะครับผมแต่ว่าสำหรับคนที่อยากเข้าลงทุนกองเวียดนามแบบต้นทุนการเข้าลงทุนเนี่ยถูกๆหน่อยนะครับถ้าเป็นเจ้าเก่าหน่อยก็มี Asset Plus เวียดเก็บอยู่ 1.25 นะครับผมแต่ถ้าใครอยากได้ถูกแบบสุดๆหันราคา 50% เซลล์ตอนนี้ก็ต้องใช้ของบัวหลวงที่กำลัง IPO ตอนนี้ครับ B เวียดนามจะต้องลงทุนไวนิดนึงเพราะว่าเขาให้โปรว่าถ้าลงทุนช่วง IPO เนี่ย 14-20 เนี่ยเหลือวันนี้กับวันพรุ่งนี้เนี่ยถ้าลงทุนช่วงเนี้ยค่าธรรมเนียมตอน front end เนี่ยแค่ราวๆ 0.5% 0.75% ครับครึ่งหนึ่งเลยแล้วถ้าเป็นหลัง IPO ก็จะเป็น 1.5 เท่าๆกับเพื่อนๆแหละนะครับผมก็เป็นใครที่อยากเข้าเวียดนามแบบต้นทุนถูกก็ใช้ตัวนี้ได้นะครับแต่ว่า management fee ยาวๆก็จะแพงเหมือนชาวบ้านครับ 1.6 นะประมาณกลางๆนะครับผม ทีนี้ไฮไลท์เรื่องค่าธรรมเนียมนิดหนึ่งนะมันจะมีอยู่ 2 กองที่พอเป็น total fee แล้วเนี่ยค่าธรรมเนียมเนี่ยแพงๆนะครับคือตัว Asset Plus เวียดกับ Principal เวียดนะครับผมที่ total fee เนี่ยดูตาม Fund Fact Sheet ล่าสุดอัปเดตนะครับเขาซัดไปคนหนึ่ง Asset Plus เนี่ยซัดไป 3% เลยนะครับผม Principal VNEQ เนี่ย 2.3% เลยเนี่ยถ้าถามว่าอย่างเงี้ยค่าธรรมเนียมคือแพงใช่ไหมก็บอกได้เต็มปากเต็มคำก็แพงนะแพงแพงเลยทีเดียวนะครับผมก็คนที่concern เรื่องค่าธรรมเนียมอาจจะไม่ชอบตัว Asset Plus กับ Principal VNEQ นะครับผมแล้วก็ Back End Fee ส่วนใหญ่ทุกๆเจ้าเหมือนกันนะครับคือไม่เก็บตอน Back End ครับเก็บแค่ขาเข้าอย่างเดียวนะครับผมแล้วก็ Minimum Investment ส่วนใหญ่เนี่ยก็อยู่ราว500 บาท 1,000 บาทนะครับผมจะมีเจ้าแพงหน่อยก็คือ Asset Plus เวียด 5,000 5,000 นะครับไปเจอนักลงทุนที่อยากจะ DCA กองเวียดนามเนี่ยอาจจะไม่ค่อย happy กับกอง Asset Plus เวียดเท่าไหร่เพราะว่าขั้นต่ำเขาแพงมาแต่ DCA ได้ยากต้องใช้เงินเยอะนะครับผมโอเค อันนี้ก็เป็นภาพคร่าวๆตามข้อมูลจาก Fund Fact Sheet นะครับ ก็พอจะได้scope ประมาณนึงแล้วแหละว่าถ้าเราไปเจอลูกค้าเน้นค่าธรรมเนียมต่ำนะ เน้นป้องกันความเสี่ยงอัตราแลกเปลี่ยน KF เวียดเป็นคำตอบ ลูกค้าที่อยากได้front end ถูกๆ ช่วงนี้ตัดสินใจได้ไวก็ B เวียดนามน่าสนใจนะครับผม แต่ใครกลัวค่าธรรมเนียมแพงก็คงต้องเลี่ยง Asset Plus เวียดกับ Principal VNEQ นี่คือการดูข้อมูลเบื้องต้นนะครับผมตาม Fund Fact Sheet นะครับผม โอเค อันนี้ก็มาขยายตัวนิดนึงนะครับ ขยายความนิดนึงในเรื่องของนโยบายการลงทุนที่เล่าไปเมื่อกี้นะที่เราแบ่งกลุ่มนะโซนสีแดงด้านซ้ายคือแก๊งที่ มี direct investment โดยตรงเยอะนะครับผมขณะที่โซนแก๊งสีเทา 3 ตัวด้านขวา คือตัวที่เน้น ETF เป็นหลักนะครับ ความน่าสนใจนิดนึงก็คือเขาจะเห็นว่าส่วนใหญ่เนี่ยมันจะมี ETF หนึ่งที่หลาย ๆ เจ้าเนี่ยให้ความนิยมนะก็คือตัว JP Morgan Opportunity Fund นะครับที่เราจะเห็นบ่อยในหลาย ๆ เจ้านะครับผมเป็น ETF อันหนึ่งที่คนส่วนใหญ่นิยมใช้กันนะครับผมแล้วก็ขณะที่ของ B เวียดนามเนี่ยเรายังต้องรอลุ้นกันต่อครับว่าพอลงทุนไปสักพักเนี่ยเขาจะออกมาลงทุนอะไรสัดส่วนหุ้นเท่าไหร่ใช้ ETF อะไรตอนนี้เขายังไม่บอก แต่เขาแค่บอกคร่าวๆว่าจะลงโดยตรงประมาณ 60-70% นะครับผมฉะนั้นเนี่ยกับคนที่จะลง B เวียดนามเพื่อเอาค่าธรรมเนียม front end ถูกเนี่ยต้องวัดใจนิดนึงเพราะว่า performance ผลงานทำได้ดีแค่ไหนยังไม่รู้นะครับผมแต่ก็ต้องบอกเขาว่าถ้าเรามีความประวัติประสบการณ์เคยลงทุนในของบัวหลวงเนี่ยเราจะรู้จักกองหนึ่งก็คือกอง B จีนของบัวหลวงนะครับที่เขาสไตล์การลงทุนเนี่ยอาจจะคล้ายๆของ B เวียดนามนะครับก็คือเขาลงทุนหุ้นจีนโดยใช้ ETF ของ Allianz China นะครับผมที่เป็น ETF อันเดียวกันกับที่ M China KTA Share ที่เราได้นำอยู่ใช้นะครับผมแต่เขาก็มีส่วนที่ลงทุนในหุ้นจีนโดยตรงเหมือนกันนะครับผมซึ่งตัว B จีนเนี่ยในการทำผลงานเขาเนี่ยก็ค่อนข้างทำได้ดีพอสมควรนะครับผมฉะนั้นเนี่ยถ้าใครอยาก bet ว่าผลงาน B จีนเคยทำได้น่าสนใจ อาจจะเป็นลุ้นกับทักษะฝีมือของ B เวียดนามเนี่ยก็มีลุ้นนะครับผมแต่อย่างว่าแหละครับว่าหุ้นเวียดนามกับหุ้นจีนก็อาจจะไม่เหมือนกันทีมงานที่เคยเชี่ยวชาญหุ้นจีนอาจจะไม่ได้เชี่ยวชาญหุ้นเวียดนามหรือเปล่าอันนี้ก็ต้องไปลุ้นเหมือนกันนะครับผมฉะนั้นเนี่ยใครไม่อยากลุ้นใครอยากเชื่อมือจาก performance ในประวัติมากกว่าเนี่ยอาจจะใช้การเลี่ยง B เวียดนามไปก่อนนะครับผม โอเคครับแล้วถ้าเรามาดูผลงานกันบ้างล่ะ performance ครับแก๊งเวียดนามเนี่ยใครทำได้ดีทำได้เด่นเทียบกันเนี่ยอันเนี้ยเราเอาตัวประวัติ performance ย้อนหลังมาเทียบกันนะครับผมทั้งหมด 6 กองจะยังไม่มี B เวียดนามนะครับเพราะว่ายังกำลังตั้งไข่ยังไม่มีผลงานนะครับผมต้องบอกว่าแก๊งเวียดนามเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยถ้ามาเทียบกันได้เนี่ยก็ต้องบอกว่าส่วนใหญ่เนี่ยตั้งมาแล้วล่ะประมาณ 3 ปีนะครับผมช่วงแรกๆเนี่ยก็อาจจะซึมๆนิดนึงใครลงหุ้นเวียดนามช่วงแรกๆเนี่ยก็อาจจะมีท้อใจได้บ้างนะว่าลงมาตรงนานไม่โตเลยแต่ว่าเวียดนามก็เพิ่งมาพุ่งปี๊ดแรงเอาด้วยปัจจัยช่วงบ่มเพาะมานานมาพุ่งแรงเอาตอนช่วงปีโควิดนี่แหละนะฮะครับผมก็ต้องบอกว่าเวียดนามเนี่ยในกราฟเนี่ยเราเอาเทียบกับตัว VN Index ตัวหนึ่งนะครับผมก็อยากจะให้ดูว่าเอ๊ะส่วนใหญ่เนี่ยที่เราพูดคุยว่าเอ๊ะกองเวียดนามส่วนใหญ่เป็นกอง Active Fund เนี่ยพยายามเอาชนะตัวดัชนีเนี่ยแล้วมีใครบ้างที่ชนะดัชนีได้จริงๆบ้างนะครับผมก็ต้องบอกครับว่าถ้าเทียบระยะ 3 ปีเนี่ยตัว VN Index เนี่ยโตราวๆ 47% นะครับผมก็มีทั้งกองที่แพ้ตัว VN Index นะครับแล้วก็คนที่ชนะนะครับผมแต่คนที่ชนะเด่นๆเนี่ยก็จะมีของ Asset Plus กับ Principal เวียดนะครับผมทำฝีมือได้ใกล้เคียงกันนะครับขณะที่รองลงมาคือตัว K เวียดของตัวกสิกรนะครับผม3ตัวเนี้ย ค่อนข้างเอาชนะตัว VN Index ได้ขณะที่ 3 ตัวที่เหลือนะกรุงศรี UOB 1เนี่ยค่อนข้างแพ้นะครับแพ้ตัว VN Index นะครับผมถ้าจำกันได้ไอ้3ตัวที่ชนะเนี่ยก็คือชาวแก๊งที่เป็นการลงทุนสไตล์มี investment โดยตรงdirect investment นะครับผมเป็นสัดส่วนใหญ่นะครับผมมันก็พอจะเป็นตัว วิเคราะห์ได้คร่าวๆว่าเอ๊ะถ้ากองเวียดนามที่เขามีสัดส่วนลงทุนโดยตรงเนี่ยแล้วฝีมือเขาถูกเลือกถูกจริงเลือกทำได้ดีจริงเนี่ยเขาก็สามารถเอาชนะตัว VN Index ได้สมภาคภูมิความเป็นกองสไตล์ Active Fund จริงๆนะครับผมเมื่อกี้เรามีพูดไปใช่ไหมครับว่า Principal เวียด Asset Plus เวียดเนี่ย ค่าธรรมเนียมเก็บแพงๆนะฮะแต่ว่าโต้ต้องบอกแหละครับว่ามันก็คุ้มค่าฝีมือเขาที่ต่อให้เก็บค่าธรรมเนียมแพง 2% กว่า 3% กว่า แต่ performance หลังหักค่าธรรมเนียมเขาก็ทำเอาชนะตัวไอตัว VN Index หรือตัวดัชนีได้ นั่นแปลว่ากองทุนเวียดนามเนี่ยดูค่าธรรมเนียมอย่างเดียวเนี่ยอาจจะไม่ใช่ทั้งหมดนะครับผมดูเรื่องของฝีมือด้วยว่าถ้าสุดท้ายแล้วเขามีความเชี่ยวชาญเขากล้าเก็บค่าแรงในการทำงานของเขาแพงแต่เขาทำผลงานได้โดดเด่นก็นับว่าเป็นกองที่มีความน่าสนใจนะครับผมอย่างถ้าดูแค่นี้เราพอจะบอกคร่าวๆได้แล้วว่าperformance Asset Plus กับ Principal เนี่ยน่าสนใจนะครับผมแต่ก็ยังตอบได้ยากว่าถ้าต้องเลือกสักกองใดกองหนึ่งจะเอากองไหนดีนั้นเราไปดูอื่นเพิ่มกันนะครับผม อันนี้เนี่ย ยังเป็นเรื่องของ performance อยู่นะครับ ดูเรื่องของ SD เพิ่มขึ้นมานะครับผมในตารางด้านล่างนะครับ ก็เป็นการลองดูซิว่าถ้าตัว VN Index ด้านล่างสุดของตารางเนี่ยreturn annualized เนี่ยเฉลี่ยยาวๆเนี่ยประมาณ 3 ปีเนี่ยเฉลี่ยยาวๆเนี่ยเขาโตปีละประมาณ 14% SD ครับ Standard Deviation ความผันผวนอยู่ราว 23%เนี่ยมีกองไหนไหมที่ทำผลตอบแทนเฉลี่ยเนี่ยชนะ VN Index ได้ แล้วก็ควบคุมความเสี่ยง Standard Deviation เนี่ยให้ต่ำกว่าตัว VN Index ได้นะครับผมเราก็จะพบแหละว่า Asset Plus เวียดกับ K เวียดของกสิกรเป็น 2 ตัวที่ทำ performance เนี่ยชนะตัว VN Index ได้ แต่ก็ยังคุมความผันผวนได้ให้ต่ำกว่าตัว VN Index ได้นะครับผมก็มีดีทั้งเชิงรุกและเชิงรับนะครับ เชิงรุกทำ performance โดดเด่น เชิงรับควบคุมความผันผวนได้ดี ขณะที่ตัว principal อ่ะแม้ว่า performance เนี่ยก็เก่งนะ เก่งพอๆกับ Asset Plus เลย แต่ความผันผวนเนี่ยก็แรงเอาเรื่องเหมือนกันนะครับผมส่วนหนึ่งก็มาจากเพราะว่าตัว principal เนี่ยเขาให้น้ำหนักสัดส่วนการลงทุนในหุ้นโดยตรงเนี่ยค่อนข้างเยอะมากนะครับผมเลยไม่แปลกใจเลยว่าความผันผวนเนี่ยเขาจะหนักกว่า ขณะที่ตัว Asset Plus เนี่ยเขาจะ balance ลงมามีตัว ETF เนี่ยในสัดส่วนพอสมควรทำให้ความผันผวนเนี่ยมันน้อยกว่าตัวของ principal นะครับผม อันนี้เรามาดู performance ช่วงปีนี้เลยครับ 2021 นะครับ ก็ต้องบอกเขาว่าด้วยความซิ่งของตัว principal เนี่ยที่เขาก็โฟกัสพอร์ตนะมีลงทุนหุ้นโดยตรงค่อนข้างหนักเนี่ย performance ปีนี้ค่อนข้างฉีกเป็นที่ 1 เลยนะครับผมแต่ก็มาพร้อมกับความผันผวนที่โหดเอาเรื่องนะครับผมขณะที่รองลงมาก็จะเป็นของทาง Asset Plus กับทางกสิกรนะครับผมหลังจากนั้นเนี่ยก็ไล่เลี่ยกันลงมา แต่สิ่งที่น่าสังเกตก็คือช่วงปีนี้ทุกๆกองก็ทำผลงานได้สมความเป็นกอง Active นะครับนั่นคือชนะไอตัวเส้นประสีชมพูที่เป็น VN Index ได้ทุกคนนะครับผมก็พอจะคุยได้ว่าเออฉันเป็นกอง Active เอาชนะดัชนีได้นะแต่ก็มีคนที่เอาชนะได้มากเอาชนะได้น้อยแตกต่างกันไป ความโดดเด่นที่ 1 ที่ 2 ก็ยังอยู่ที่ตัว Asset Plus กับ Principal นะครับผม อันนี้ก็เป็นการวางพอตกราฟนะครับผมดูในเรื่องของ Return และ Standard Deviation คู่ๆกันนะครับผมเราก็เห็นแล้วว่าไอ้จุดที่อยู่ทางขวามากๆเนี่ยคือแกงที่ความผันผวนสูงนะครับ จุดที่อยู่บนๆเยอะๆเนี่ยคือแกงที่ Return สูงครับเราก็จะสังเกตได้ว่า Asset Plus กับ Principal เนี่ยทำผลงาน Return ได้ใกล้เคียงไล่เลี่ยกันนะ แต่ Asset Plus คุมความเสี่ยงได้ดีกว่า ฉะนั้นเนี่ยถ้าจะเอาความคุ้มในเรื่องของโปรไฟล์ฝีมือ High Risk High Return คนไหนทำได้ High Return แต่ว่า Low Risk กว่า ก็ต้องบอกตาม fact ของข้อมูลนี้ว่า Asset Plus เป็นตัวหนึ่งที่มีความน่าสนใจ แม้ว่าถ้าเราจำกันได้ว่า Asset Plus เนี่ยเป็นกองหนึ่งที่ ค่าธรรมเนียมแพงๆนะครับแพงที่สุดเลยตัว total return นะ3%นะฮะและขั้นต่ำก็แพงๆนะกว่าจะลงทุนได้ต้องใช้ขั้นต่ำ5,000 บาท แต่ถ้าเราไปเจอคนที่จัดพอร์ตมีเงินก้อนใหญ่พอสมควรและถือยาวได้เนี่ย Asset Plus ก็เป็นกองหนึ่งที่น่าสนใจนะครับผมว่าลงทุนได้แล้วก็ทำฝีมือมาช่วงปี 3 ปีที่ผ่านมาเนี่ยโดดเด่นกว่ากองอื่นๆ แล้วก็คุมความเสี่ยงได้พอสมควรนะครับ ไม่ได้เป็นตัวหนึ่งที่ความเสี่ยงหลุดโลกไปเลยนะฮะ โอเคครับเรามาดูดอดาวกันบ้างครับว่าแล้ว ถ้า Asset Plus ดูดีมากแล้วดอดาวเวลาเขาปรับตัวลงเนี่ยเขาลงแรงกระชากใจมากกว่าชาวบ้านหรือเปล่านะครับผมอันนี้เราดูดอดาวย้อนหลัง3ปีนะครับเราก็จะเห็นภาพแล้วว่าใน3ปีย้อนหลังเนี่ยทุกๆกองมีดอดาวที่มากกว่าตัว VN Index หมดเลยนะครับผมมีแต่ว่าคนที่เราบอกว่าหนักหน่อยเนี่ยก็จะเป็นของทาง United เวียดนามของ UOB นะครับผมแต่จริงๆก็ไล่เรียกกัน 40% 39% นะลองมาเป็น Principal เป็น One อะไรอย่างเงี้ยนะครับผมแต่น่าสนใจคือตัว Asset Plus นะครับผมที่เมื่อกี้เราเพิ่งคุยกันไปว่า Return ทำได้เด่นคุมความเสี่ยงได้ดีตัวดอดาวเนี่ยเขาก็ไม่ได้หนักหนาเท่าเพื่อนๆเขาอาจจะไม่ได้เบาที่สุดแต่ก็ไม่ได้เป็นตัวที่หนักที่สุดเช่นกันฉะนั้นเนี่ยการคุมความเสี่ยงของตัว Asset Plus เนี่ยก็ถือว่าน่าสนใจนะครับผมและถ้าดูเฉพาะสโคปปีนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าทุกคนเนี่ยก็มีประวัติขาดทุนอยู่ราว 11-12% ไล่เลี่ยกันนะครับผมก็ถือว่าเบากว่าตัว VN Index ซะด้วยซ้ำนะครับผมแต่สิ่งหนึ่งที่เรารู้เพิ่มก็คือเราจะเห็นว่ากองเวียดนามเนี่ยมีโอกาสการเติบโตดีตามทิศทางของเศรษฐกิจนะครับผมแต่ความผันผวนความเสี่ยงในความเป็นไอตัว Frontier Market เนี่ยก็ยังสูงอยู่ดีนะครับผมประวัติ3ปีเนี่ยขาดทุนได้หนักสุดๆก็คือ 40% บางคนฟังเรา Presentation วันนี้แล้วเกิดศรัทธามั่นใจกองเวียดนามแนะนำลูกค้าเลยพี่จัดเลยเวียดนาม Asia Rising Star เวียดนามเต็มพอร์ตไปเลยเนี่ยอันนี้ต้องเตือนว่าต้องระวังนะครับผมเวียดนามเนี่ยประวัติขาดทุนหนักๆ 40% ถามใจลูกค้าลูกค้าครับรับความเสี่ยงเจอกองที่ตัวเนี้ยขาดทุนได้ 40% หนักๆเนี่ย รับได้ไหมอะไรอย่างนี้แต่จริงๆ 40% เนี่ยอาจจะเป็นภาพที่น่ากลัวไปหน่อยเพราะว่ามันเป็นการปรับตัวดอดาวในช่วงโควิดที่เรามองว่าเราคงไม่ได้เกิดวิกฤตกับโควิดอะไรหนักๆเนี่ยติดกันในช่วง 4-5 ปีนี้นะครับผมแต่ว่าถ้าดูภาพเฉพาะปีนี้ขาดทุนราวๆ10 กว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยก็เป็นความเสี่ยงของกองหุ้นชนิดหนึ่งนะครับผมแต่ก็ถือเป็นความเสี่ยงอย่างหนึ่งแล้วก็กองเวียดนามเนี่ยเล่ามาทั้งหมดก็อาจจะไม่ได้สวยหรือว่าเป็นกองที่ เติบโตดีแน่ๆมันก็มีความเสี่ยงของความกระจุกตัวในรายประเทศด้วยเพราะว่าเป็นกองที่เน้นโฟกัสในประเทศเวียดนามอย่างเดียวเนี่ยฉะนั้นเนี่ยสุดท้ายแล้วคำแนะนำของเรานะครับก็เราบอกว่ากองเวียดนามมีโอกาสเติบโตได้ดีนะตามทิศทางการขยายตัวของเศรษฐกิจประเทศเขาแล้วก็มีทางเลือกมากขึ้นเรื่อยๆล่าสุดก็มีบีเวียดนามมา ออกกองมาใหม่นะครับผมฝีมือจะเป็นยังไงอาจจะต้องรอลุ้นกันความเป็นกองสไตล์เลือกหุ้นเองส่วนใหญ่เนี่ยจะออกเป็นม้ามืดเอาชนะ Principal VNEQ กับ Asset Plus เวียดที่เป็นกองรุ่นพี่ที่ออกมาก่อนราวๆ3ปีได้ไหมอันนี้ต้องวัดใจกันฉะนั้นเนี่ยคนที่จะเข้ากองเวียดนามเพื่อเอา front end ถูกครึ่งหนึ่งราคาเนี่ย 0.75% เนี่ยต้องลุ้นในฝีมือของทางบัวหลวงนิดนึงนะครับผมแต่ถ้าใครอยากเอาชัวร์ว่าเฮ้ยเคยเห็นฝีไม้ลายมือมาแล้วเนี่ย Asset Plus เวียด Principal VNEQ เป็นกองที่เราค่อนข้างแนะนำนะครับผมบางคน อยากออม DCA กองเวียดนาม Asset Plus อาจจะแพงไป 5,000 ก็ใช้ Principal VIEQ เป็นทางเลือกในการลงทุนได้นะครับผมแล้วก็สุดท้ายแล้ว Asset Plus ไอตัว <laughs> Asset กองเวียดนามเนี่ยก็เป็น Asset หนึ่งที่เราแนะนำว่าลงทุนเป็น Core Port ได้ แต่ก็อย่าลืมกระจายลงทุนเพื่อบริหารความเสี่ยงด้วย เพราะว่ามันก็มี moment ที่แต่ละประเทศเนี่ยมี moment ที่เติบโต คนละช่วงเวลากันครับถ้าเราดูกราฟ year to date เนี่ย เส้นสีน้ำเงินนะครับเวียดนามเนี่ยพุ่งแรงแซงที่ 1 มาเลยนะครับรองมาก็เป็นอินเดียบีพาราตะนะครับพุ่งแรงไปเลย แต่ว่าปีนี้เนี่ยอย่างดู year to date ปีนี้เนี่ยกองจีนนะครับ B จีน EQ ของทางบัวหลวงนะฮะก็เป็นกองหนึ่งที่performance ไม่สู้ดีเท่าไหร่นะครับติดลบนะครับผมแต่นั้นก็ไม่ได้หมายความว่าจีนจะอวสานแบบนี้ตลอดไป หรือเวียดนามจะพุ่งแรงต่อแบบนี้ตลอดไป มันก็มีความเสี่ยงของมัน ถ้าเราดูภาพใหญ่ เราจะเห็นแหละว่าย้อนกลับไปสัก3ปีดูผลงานเนี่ยมันก็มีmoment ที่เวียดนามเนี่ยซึมๆนะครับผม sideway นะครับขณะที่กองจีนเนี่ยเป็นกองที่มีประวัติก็เคยมีช่วงที่เขาพุ่งแรง หรือกองหุ้นทั่วโลกพีวินก็มีช่วงที่พุ่งแรงนะแต่ตัวเนี่ยมีช่วงที่พุ่งแรงหดตัวต่างช่วงเวลากัน ก็จะปลอดภัยมากกว่าถ้าจัดพอร์ตการลงทุนเนี่ยมีหลายๆ asset ไว้ในพอร์ตนะครับไม่ได้มีแค่เวียดนามอย่างเดียวฟังวันนี้ไม่ได้หมายความว่าเราเชียร์เวียดนามเต็มพอร์ตนะครับผมก็ให้กระจายความเสี่ยง แต่พอจะบอกได้ว่าเวียดนามถ้าดูในนัยยะของเศรษฐกิจประเทศเขาแล้วเนี่ยเป็นตัวหนึ่งที่ สามารถลงทุนเป็น core port ได้ควบคู่กับกองหุ้นทั่วโลก กองพลังงานสะอาด หรือกองหุ้นจีนได้นะครับผมเป็นตัวหนึ่งที่น่าสนใจจากฝั่งเอเชีย Emerging Market นะครับผมก็อันนี้ก็เป็นภาพรวมการรีวิวกองทุนเวียดนามคร่าวๆของวันนี้นะครับผม